กองกำลังของรัสเซียนั้นได้มีการส่งโดรนไปโจมตีในหลายพื้นที่ของยูเครนไม่ว่าจะเป็นกรุงเคียฟซึ่งเป็นเมืองหลวงของยูเครนจากการเปิดเผยของวิทลี คริเชนโกบอกว่าตอนนี้รัสเซียมีการส่งโดรนไปโจมตีอพาร์ตเมนต์ 25 ชั้นเสียงไซเรนนั้นมีการส่งสัญญาณเตือนสามารถที่จะจัดการโดรนของรัสเซียได้มากกว่า 12 ลำระหว่างรัสเซียกับยูเครนแม้ว่าการประชุมกลุ่ม BRICS นั้นจะเสร็จสิ้นไปแล้วแล้วก็ในบางช่วงบางตอนเนี่ยผู้นำของรัสเซียได้มีการแถลงเรื่องของจุดยืนไม่ว่าจะเป็นการเจรจาพูดคุยสันติภาพแต่ว่าล่าสุดนี้นะคะมีการเปิดเผยเนี่ยจากทางการของยูเครนว่ากองกำลังของรัสเซียนั้นได้มีการส่งโดรนไปโจมตีในหลายพื้นที่ของยูเครนไม่ว่าจะเป็นกรุงเคียฟซึ่งเป็นเมืองหลวงของยูเครนจากการเปิดเผยของวิทลี คริเชนโกบอกว่าตอนนี้รัสเซียมีการส่งโดรนไปโจมตีอพาร์ตเมนต์ 25 ชั้นทางตะวันตกของเมืองหลวงเป็นเหตุให้มีผู้ที่เสียชีวิตนะคะก็คือเป็นวัยรุ่นหญิงอายุ 15 ปีแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีก 5 คนรวมไปถึงต้องมีการอพยพประชาชนราวๆ 100 คนออกจากอพาร์ตเมนต์หลายแห่งแล้วก็ยังบอกด้วยนะคะว่าตอนที่มีการโจมตีนี้เนี่ยเสียงไซเรนนั้นมีการส่งสัญญาณเตือนระบบป้องกันทางอากาศของยูเครนสามารถที่ จะจัดการโดรนของรัสเซียได้มากกว่า 12 ลำขณะที่ผู้ว่าการแคว้นดมิโตรเปสกอฟค่ะบอกว่ารัสเซียเองก็มีการโจมตีเนี่ยไปย่านที่อยู่อาศัยก็มีผู้ที่เสียชีวิต 5 รายเป็นเยาวชน 14 ปีนะคะแล้วก็การโจมตีครั้งนี้ทำให้อพาร์ตเมนต์หลายแห่งบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนโรงพยาบาลได้รับความเสียหายขณะที่แคว้นเคอร์ซอนเองเนี่ยก็บอกว่ารัสเซียก็มีการ ส่งระเบิดหย่อนใส่หมู่บ้านหลายแห่งขณะเดียวกันค่ะยังมีการเปิดเผยจากกองทัพยูเครนด้วยว่าแม้ว่ากองทัพรัสเซียเนี่ยจะส่งโดรนทั้งหมด 91 ลำมีการยิงขีปนาวุธ 9 ลูกไปโจมตียูเครนแต่ว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนนั้นสามารถสกัดโดรนได้ถึง 44 ลำด้วยกันสอดคล้องกันนะกับเรื่องของการส่งมอบความช่วยเหลือทั้งของกลุ่ม G7 นะคะที่มีการตกลงในการปล่อยกู้ 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับยูเครนในอีก 3 ปีข้างหน้าแล้วก็สหรัฐอเมริกานั้นก็ยังคงให้คำมั่นสัญญาในการปล่อยกู้เงิน 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับยูเครนด้วยค่ะ
ครับในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนะครับก็ได้ออกมาเตือนนะครับไปยังทางด้านตะวันตกนะครับว่าจะรับฟัง คำเตือนของพวกเขาเกี่ยวกับความอันตรายของสงครามโดยตรงระหว่างรัสเซียกับนาโต้ หากว่า อนุญาตให้ยูเครน
Министру обороны Российской Федерации Белоусову Андрею
ใช้อาวุธพิสัยไกลโจมตีรัสเซีย ปูตินนั้นเนี่ยครับได้มีการออกมาบอกแบบนี้
Подчеркну, мы много внимания уделяем
ครั้งหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้ในเดือนกันยายน
техническому перевооружению армии и флота.
หลังจากที่อังกฤษและก็สหรัฐกำลังขบคิดเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะอนุญาตให้ยูเครนนั้นใช้อาวุธพิสัยไกลที่พวกเขามอบให้
Речь идет как о модернизации и улучшении тактико-технических характеристик оружия и техники, стоящих на вооружении,
โจมตีเป้า หมายลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซียโดย เตือนว่ามันจะนำพานาโต้เปิดศึกสงครามโดยตรงกับทางด้านรัสเซียนะครับบอกว่าพวกเขาไม่ได้บอกอะไรกับผมแต่ผมหวังว่าพวกเขาจะได้ยินนี่คือสิ่งที่ปูตินบอกนะครับผ่านทางด้านสถานีโทรทัศน์แห่งรัฐหลังจากถูกถามว่าตะวันตกรับฟังคำเตือนของเขาหรือไม่ทหารยูเครนนั้นไม่สามารถใช้อาวุธเหล่านั้นได้ด้วยตัวเองมีเพียงผู้เชี่ยวชาญจากบรรดาชาตินาโต้เท่านั้นที่จะสามารถทำได้เพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้ข่าวกรองทางอวกาศซึ่งโดยปกติแล้วเป็นสิ่งที่ยูเครนนั้นไม่มีเป็นเวลาหลายเดือนแล้วที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นกดดันพันธมิตรให้
и о перспективах разработки.
ยูเครนนั้นใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียโดยอ้างความเคลื่อนไหวว่าจะบีบให้รัสเซียนั้นเนี่ยครับเสาะแสวงหาสันติภาพเจ้าหน้าที่ตะวันตกส่งสัญญาณเมื่อเดือนที่แล้วว่าจะตัดสินใจประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งในเวลาต่อมานายกรัฐมนตรีเกียร์เซอร์สตาร์เมอร์แห่งอังกฤษนั้นและก็ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐก็ล้มแผนดังกล่าวท่ามกลางคำขู่ร้ายแรงของทางด้านรัสเซียคำเตือนของปูตินที่มีขึ้นเมื่อวันที่ 27 ตุลาคมนั้นบอกว่ารัสเซียเองก็เปิดเผยว่าทหารของพวกเขาก็รุกคืบเพิ่มเติมในภาคตะวันออกของยูเครนยึดหมู่บ้านต่างๆที่อยู่ตามแนวหน้าห่างจากศูนย์อุตสาหกรรมสำคัญที่อยู่ภายใต้การควบคุมของยูเครนขึ้นไปทางตอนเหนือไม่กี่กิโลเมตรรัสเซียนั้นรุกคืบอย่างต่อเนื่องใน
К работе
ภูมิภาคนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่สนามรบไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
Андрей
ได้เปรียบนะครับเหนือกว่ากองทัพยูเครนในแง่ของกำลังพล
уделяем
หน่วยงานของรัสเซียนั้นก็มีการปลดปล่อย ฐานฮิสไมลอฟกา
армии и флота. Речь идет
ซึ่งก็ตอนนี้ก็อยู่ภายใต้การยึด
о модернизации и улучшении
ครองของรัสเซียไปอีกหนึ่งพื้นที่หนึ่งเมืองครับ
технических характеристик
ระหว่างความขัดแย้งที่
оружия и техники, стоящих на вооружении.
เกิดขึ้นนะคะทางด้านของรัสเซียแล้วก็ยูเครนมันจะมีเรื่องหนึ่งที่หลายคนตั้งข้อสังเกตก็คือการที่ผู้นำยูเครนเนี่ยบอกว่ามีทหารเกาหลีเหนือส่งเข้าไปในพื้นที่ในกองกำลังแล้วก็ไปร่วมกับทางการของรัสเซียนักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยมีการวิเคราะห์แบบนี้ว่าจากการที่เกาหลีเหนือส่งทหารเข้าไปนั้นอาจจะไม่มีการส่งผลกระทบต่อการโจมตีหรือว่าตอบโต้ภาคพื้นดินแต่มันอาจจะเกิดผลกระทบต่อประโยชน์ด้านความมั่นคงทั้งเอเชียแล้วก็ยุโรปอย่างดาเนชบูชองคนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเกาหลีเหนือแล้วก็เป็นอดีตนักการทูตฝรั่งเศสในเกาหลีใต้เนี่ยเขามองว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเป็นเรื่องยากที่เกาหลีเหนือนั้นจะมีการแสดงภัยคุกคามที่เป็นการยกระดับให้เกิดความรุนแรงมากกว่านี้หรือว่ามารีดูมูแลงคนนี้จากสภายุโรปเนี่ยเขาก็มองถึงเรื่องของความขัดแย้งว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่ระหว่างรัสเซียยูเครนแล้วแต่มันอาจจะขยายไปถึงความขัดแย้งระหว่างรัสเซียเกาหลีเหนือแล้วก็รวมไปถึงยูเครนแต่ว่ามารีดูมูแลงเนี่ยมองแบบนี้นะคะว่าการที่ส่งทหารเกาหลีเหนือเข้าไปไม่กี่พันนายนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการสร้างความแตกต่างมากนักในสนามรบขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านเกาหลีจากมูลนิธิคาร์เนกี้เพื่อสันติภาพระหว่างประเทศมองที่เรื่องของการทดสอบในครั้งนี้เพราะว่าการที่เกาหลีเหนือเนี่ยสงบศึกไปตั้งแต่ปีค.ศ. 1953 การส่งทหารเข้าไปเนี่ยไปร่วมฝึกกับทางการของรัสเซียนั้นอาจจะทำให้เกาหลีเหนือได้รับประสบการณ์ในการสู้รบรวมไปถึงทดลองอาวุธระดับสูงได้ขณะที่แอนดรูโย คนนี้เป็นนักวิจัยอาวุโสเนี่ยเขามองแบบนี้ว่าการที่เกาหลีเหนือไปสนับสนุนรัสเซียนั้นอาจจะเป็นการส่งเสริมในประเทศต่างๆอย่างเช่นอิหร่านด้วยค่ะ
ครับทีนี้คุณผู้ชมครับทางด้านฝั่งของอันโตนิโอ โกเตเรสเลขาธิการของสหประชาชาติเดี๋ยวก่อนหน้านี้ได้เดินทางไปร่วมประชุมกลุ่ม BRICS ที่เมืองคาซานประเทศรัสเซียนะครับก็สร้างความไม่พอใจให้กับทางด้านยูเครนโดยก่อนหน้านี้เนี่ยกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนนั้นออกแถลงการณ์นะครับว่าอันโตนิโอ กูเตเรสนั้นเลือกผิดนะครับในการไปสมคบคิดกับอาชญากรสงครามก็คือทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแต่ว่าโฆษกส่วนตัวของอันโตนิโอ กูเตเรสเนี่ยก็บอกว่าเนื่องจากว่ากลุ่ม BRICS นั้นเนี่ยก็เป็นองค์กรขนาดใหญ่มีคนไปรวมตัวอยู่ที่นั่นมีผู้นำประเทศไปรวมตัวอยู่ที่นั่นมันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่ตัวอันโตนิโอ กูเตเรสนั้นจะได้ไปพูดถึงเรื่องของการยุติความขัดแย้งไม่ใช่เฉพาะเรื่องของยูเครนนะเรื่องของในตะวันออกกลางด้วยแต่ว่าล่าสุดนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นประกาศนะครับไม่ให้เลขาธิการใหญ่สหประชาชาตินั้นเดินทางเข้าประเทศยูเครนคือหลังจากจบภารกิจที่รัสเซียแล้วเนี่ยอันโตนิโอ กูเตเรสเนี่ยจะต้องเดินทางเนี่ยมาเยือนยูเครนนะครับปรากฏว่าเซเลนสกี้นั้นไม่ให้เข้าประเทศนะไม่ต้อนรับบอกว่า
ค่ะ
หลังจากที่อันโตนิโอ กูเตเรสนั้นไม่ยอมไปประชุมสันติภาพ ของยูเครนก่อนหน้านี้ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์แต่เดินทางไปร่วมประชุมกลุ่ม BRICS ที่ประเทศรัสเซียนะครับไม่ใช่เฉพาะทางด้านยูเครนนะครับล่าสุดนั้นกาบรีอีอุสแลนเบอร์กิสนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของลิทัวเนียก็ออกมาเรียกร้องให้อันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการใหญ่แห่งสหประชาชาตินั้นลาออกจากตำแหน่งอ้างบอกว่าเขาสูญเสียความน่าเชื่อถือหลังไปร่วมประชุมกลุ่ม BRICS ในรัสเซียเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแลนส์เบอร์กิสนั้นวิพากษ์วิจารณ์กูเตเรสบอกว่าการไปปรากฏตัวในเมืองคาซานทั้งที่ไม่มีการยอมเข้าประชุม summit สันติภาพยูเครนก่อนหน้านี้ชี้ว่านี่มันเป็นการบั่นทอนความเป็นกลางของผู้นำสหประชาชาติโดยรัฐมนตรีต่างประเทศลิทัวเนียเรียกพฤติกรรมของอันโตนิโอ กูเตเรสว่าเป็นพฤติกรรมแสดงออกถึงความลำเอียงทำให้สถานะของเขาในสถานะตัวแทนความเป็นกลางของนานาชาติไม่สมเหตุสมผลอีกต่อไปในขณะเดียวกันนั้นอินกริดาซิโมนิเต้นายกรัฐมนตรีของลิทัวเนียก็ประณามเช่นเดียวกันกับการเดินทางไปร่วมประชุมกลุ่ม BRICS ของอันโตนิโอ กูเตเรสบอกว่าการไปเจอกับผู้นำจีนรัสเซียและผู้นำคนอื่นๆนั้นมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าและเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจได้ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ